ไข่ของพันธุ์ไทยนี่เราจะตัวเล็กเราจะสีเขียวนะครับ
โอ
แต่ว่าข้อดีของเราคือว่าเรากินหน่อยแห้งครับแทบจะบ่กัดหยังเลยครับ
้ โอ้
แต่ว่าโมจีนเราผันกินเก่งนะครับ
ครับ
นี่คือข้อแตกต่างที่เห็นนะครับ
กินเก่งแล้วก็วงจรสั้นเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับแม่น ซึ่งมันก็ดีคนละแบบนะครับแนะนำให้มีไว้ครับผู้ใดมาทั้งตั๊กแตนก็
ครับ
เป็น rare item ครับตรงนี้นะครับ
ครับ
<laughs> จะขยายไปเพื่อตลาดเนื้อเนาะพอมันหนักกว่านะครับ
อ๋อตัวนี้คือชุดที่เราจะพร้อมส่งแม่นบ่ครับนี่อ้าย
ของ แม่นครับไข่กะทิประมาณนี้ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็คือว่าไข่1 ขีดต่อกล่องนะครับ
ครับ
อ้าวออกมาแล้วครับเห็นบ่นี่ตัวนี้ออกแล้วครับนี่คือผมกำลังจะให้เบิ่งว่าถ้าเป็นเม็ดขาวๆเหมือนเม็ดข้าวสารนี่คือเราพร้อมแตกนะครับ
เอ้า อ๋อ ครับ
ทางผู้เงินฟาร์มก็คือว่าผู้เงินฟาร์มจะส่งแค่ไข่ที่พร้อมแตกเท่านั้นให้ลูกค้าหมายถึง ผมจะว่าให้ลูกค้าไปอบไปหยังเองแล้วก็คือว่ามันเพิ่นไป เฮ็ดแล้วมันแบกรับความเครียดหมายถึงว่า พี่น้องเฮาเนี่ยจะโทรมาบอกว่ายามใดมันจะออกยามใดมันสิ ออกมาตัวที่2ที่3จังซี่นะครับผมเลยว่า
ครับ
อบให้ไปเลยมันก็จะไปฮอดพี่น้องก็คือแตกตัวคือจังซี่แหละครับเต้นน้องๆๆๆใส่ละตัวนั้น
โอ้มันเป็นโตแล้วเนาะครับเนาะ
ครับมันจะขาวๆมันมีข้าวสารมันก็จะออกเลยนะครับ
แสดงว่าของอ้ายนี่หลังจากเก็บไข่แล้วก็บ่ได้ส่งให้ลูกค้าเลย
บอกครับผมจะทำการอบเองก่อนนะครับ
ไปก็รอบ่โดนก็คือเห็นโต
แม่นครับเพื่อให้ชัวร์นะครับว่า
บางเจ้าเอาไปแล้วเปิดฝากล่องก็เต้นเลย
เต้นเลยครับส่วนมากเพื่อนประทับใจนะครับ
เห็นเป็น
90% ของลูกค้าทั่วประเทศเพื่อน ประทับใจนะครับ เพราะว่า
ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับฟาร์มตั๊กแตนอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อเป็นการอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อมื้อนี้นะครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์นะครับในการเลี้ยงตั๊กแตนมีหยังแหน่แล้วก็ เลี้ยงแล้วให้ประสบความสำเร็จนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักนะครับกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับบ่าวสลาม
แนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักอีกนะครับอ้าย
ครับ ครับ ศักดิ์ชัยนะครับหรือชัยนะครับ ก็ อยู่ตำบลคึมใหญ่นะครับบ้านภูเขาขามตำบลคึมใหญ่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม
ครับอ้าย ข้างหน้านี่คือชุดทดลองเลี้ยงเลยบ่ครับอ้ายนี่หรือว่าเฮาเลี้ยงจริงได้เลยได้แม่นบ่ครับ
แมนครับชุด ครับผมแมนชุดพร้อมเลี้ยงนะครับ
โอ
ชุดท้ดลองเลี้ยงพร้อมเลี้ยงนะครับขนาด 1 คูณ
ครับ
1 เมตรนะครับ
คือตัวนี้1คูณ 1เฮาพัฒนาจากเดิมไปจังไดครับอ้าย
ครับผม จากเดิมก็คือว่าเมื่อก่อนนะครับแรกๆเวลาเฮ็ดให้ลูกค้าเนี่ยมันจะบ่เต็มโค้งนะครับผมก็เลยเสริมตรงตีนตุ๊กแกนะครับ
อืม ครับ
เพื่อความแข็งแรงนะครับ
โอ้
มันก็จะดู
แล้วก็ สวยงามเนาะครับเนาะ
พื้นที่เต็มที่ใช่ไหมครับแม่
นี่เพิ่มตัวนี้เข้ามา
ครับผม
โอ้ดีเลยครับพี่น้องบานเฮ็ดให้ กรงเลี้ยงเฮานี่มัน กางเต็มที่เนาะอ้ายเนาะ
แม่ครับกลางเต็มที่แล้วก็
สวยงามเลยครับ
ในด้านของซิปนะครับผมก็จะเป็นรูปตัว L นะครับด้านข้างเหมาะสำหรับผู้หญิงที่แบบว่า เฮายื้อเฮายังบ่ถึงนะครับผู้หญิงก็จะผู้เฒ่าผู้แก่เนาะครับเนาะง่ายๆก็คอนเซปต์เก่าครับก็ยกย่อง่ายคือเก่าล่ะครับ
ครับ อืม
ครับผม
ชุดหนึ่งนี่เฮาขายจั่งใดครับอ้าย
ชุดหนึ่งนะครับเฉพาะอุปกรณ์นี่อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของไข่ก็ขีดละ1,000ที่เก่านะครับผม
ครับ
ครับผมก็ 2,500 นะครับ อุปกรณ์กับไข่นะครับชุดพร้อมเลี้ยงนะครับผมแถมไอ้
อืม
ถาดรองน้ำกันมดให้นะครับก็คือไม่ต้องหาอะไรแล้วนะครับก็คือ
ครับ เอาไปเลี้ยงได้เลย
แม่นครับอยู่ในนี่แหละครับ
ครับโอ้พร้อมไข่
ครับผม
หาแต่หญ้า
หาแต่หญ้าก็ใบกล้วยครับหาให้ท่านครับ
<laughs> โอ้ตัวนี้คือหลายแต่ครับ
อ๋อตัวนี้สิแพ็คมื้อนี้แหละครับจะส่งพี่น้องเฮาทั่วประเทศที่สนใจสั่งซื้อเขามานะครับ
โอ้
ครับผม
นี่คือผู้ที่สั่งจองไว้
ครับผมสั่งจองไว้แล้ว
ปาด
ก็จะมีแบบเป็นบางท่านเพิ่นก็จะบ่เอาโครงนะครับเพิ่นหาโครงไม้เองหรือว่า
ครับ
เป็นทอ PVC เพิ่นเฮ็ดเองได้ก็ดีนะครับผมแนะนำให้ประหยัดไว้ก่อนนะครับก็คือเพิ่นจะสั่งแต่ผ้าครับ
ครับ อืม
ทั้งผมก็จะมีโรงเลื่อนในการตัดเย็บตามขนาดที่ว่าลูกค้าสั่งนะครับ
ครับ
ใส่ยอดนิยมก็จะ1 คูณ 1นะครับมันเหมาะกับไข่1ขีดนะครับอาจจะเป็น2 คูณ 1สำหรับผู้ที่ขยายต่อยอดจากรอบแรกนะครับสั่งซ้ำอีกรอบจังซี่นะครับ
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับเฉพาะผ้า
เฉพาะผ้าอยู่ที่800ครับผม สำหรับ1 คูณ
อืม
1นะครับแต่ว่าถ้าสั่งมาเป็น2 คูณ 1ก็อยู่ที่ 1,500 บาทครับ
ครับ
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าใส่ที่ลูกค้าเพิ่นมีโครงอยู่แล้วนะครับเฮาก็รับตัดเย็บนะครับแล้วก็ต่อเติมในด้านของซิปสมมติว่าเพิ่นขอว่าซิปขอ2ทาง
ครับ
นะครับเป็นรูปทั้งข้างทั้งบนจังซี่เฮาก็ตัดตามนี้นะครับตามออเดอร์เนาะ
ครับโอ้
ครับ
ถ้าคืออยากจะเลี้ยงนี่สามารถสั่งได้เลย
ครับแม่นสั่งแล้วก็ผมมีโรงตัดเย็บอยู่ 2โรงอยู่แล้วครับก็คือ
นี่ครับ อื มครับผม
สต็อกพร้อมนะครับ
ครับ
ไม่ต้องรอนานนะครับผม
โอ้สั่งกี่วันครับได้ของ
บ่เกิน 2ครับเว้าแบบหลายๆไว้ก็คือสั่งมื้อนี้มื้ออื่นกับผมก็ ส่งงานโรงเย็บก็คือมื้อฮื้อผมก็ส่งให้เลยจังซี่นะครับ2 มื้อนะครับบวกลบ
อืม ครับผม
ครับผม
ก็คือไวแห้งเนาะครับเนาะ
ไว้ครับเพราะว่าตั๊กแตนเพิ่นสิแตกก่อนนะครับ
<laughs> เบิ่งดิครับพี่น้องผู้ใดที่มีไข่อยู่แล้วก็เอาสั่งแตะผาไปก็ได้นะครับแล้วผู้ใดอยากลองทดลองเลี้ยงก็คือสั่งไปเป็นชุดเลยพร้อมเลี้ยงหาแต่หญ้าให้กินอย่างเดียว
แม่นนะครับ ครับผม ครับชุดพร้อมเลี้ยงครับ
บ่แถมหญ้าให้นำบ่
แถมยาไปเลยครับ
<laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้องดีแฮง
ครับ
โอ้แล้วตัวนี้นะครับคือน้อยๆตาหักแท้ครับ
ตัวนี้เป็นขนาด มินิมอลครับเล็กลงมาสำหรับผู้ที่ ผู้หญิงหรือว่าจะทดลองแบบว่าน้อยๆก่อนตามงบตามหยังก็คือว่าไข่เครื่องขีดมันจะเหมาะกับนี่นะครับ80คูณ80นะครับ
อื
ตัวนี้จะน้อยลงมานะครับไข่เครื่องขีดจะเหมาะนะครับแต่ว่าถ้าไข่ขีดหนึ่งก็แนะนำให้เป็น1
ม ครับ ครับ
คูณ 1 เมตรนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้
เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไข่ขีดหนึ่งเขามาใส่ใน80เนี่ยมันก็จะแน่นเกินไปนะครับผม
อ่า บาดนี้ครับอันอ้ายครับเฮาเลี้ยงตั๊กแตนนี่มันมีข้อเสียอิหยังครับเกี่ยวกับ เฮาเลี้ยงใส่ผ้ามุ้งแล้วก็มันมีกินกันมีอิหยังบ่ครับ กินผ้ากินหยังบ่
ถ้าเกิดว่าข้อเสียนะครับพื้นที่ถ้ามันแออัดเกินไปนะครับถ้าอาหารเฮาบ่เพียงพอนะครับ มันก็จะเกิดการตัวเล็กโดนตัวใหญ่กินนะครับหรือว่ารังแกนะครับ ก็กัดปีกบ้างก็บอบช้ำไปก็อาจจะล้มตายไปนะครับหรือว่า
อืม
ปัญหาต่อมาคือว่า ถ้า ลอกคราบนะครับ
ครับ
ตัวที่ลอกคราบบ่ทันได้จบเนี่ยมันจะโดนตัวที่แข็งแรงไปกัดไปเป็นอาหารนั่นแหละครับ
โอ
ถ้ามันแคบ้แออัดเกินไปนะครับมันก็จะเกิดขึ้นกับสัตว์ทุกอย่างเนาะครับเนาะที่มันแออัดนะครับ
ครับ อืม ครับผม โอ้
ครับ
บ้านของอ้ายตอนนี้มีจักสายพันธุ์ครับอ้าย
ตอนนี้ของผมตอนนี้ผม ลองทดลองเบิ่งกับสิมีเอาของปาตังก้าพันธุ์ไทยนะครับมา
พันธุ์ไทยก็มีบ่ครับอ้าย
ครับพันธุ์ไทยครับมันจะมีปีกเหลืองปีกแดงนะครับ
เอ้าบ่ครับ
ครับผมอันนี้ก็จะที่บ้าวเห็นนี่คือว่า จะเป็นปาตังก้านะครับไข่ปาตังก้าพันธุ์ไทยนะครับ
ครับมันแตกต่างกัน
แตกต่างกับมันจะใหญ่กว่านะครับมันก็จะตามที่เห็นนะครับ
จั่งใดครับอ้าย โอ
ตั
้
วของโมจีนก็จะเล็กกว่านะครับ
ครับ
ตัวนี้จะไข่ใหญ่กว่าจะยาวกว่านะครับแล้วก็อายุการ
ครับ
วงจรชีวิตของเขาคือว่ามันจะนานกว่า
อืม
มันจะประมาณ 3-4 เดือนนะครับแต่ว่าจีนนี่คือ2 เดือนนะครับวงจรชีวิตของเขานะครับ
ครับผม
ไข่ของพันธุ์ไทยนี่เราจะตัวเล็กเราจะสีเขียวนะครับ
โอ
แต่ว่าข้อดีของเราคือว่าเรากินหน่อยแห้งครับแทบจะบ่กัดหยังเลยครับ
้ โอ้
แต่ว่าโมจีนเราผันกินเก่งนะครับ
ครับ
นี่คือข้อแตกต่างที่เห็นนะครับ
กินเก่งแล้วก็วงจรสั้นเนาะครับอ้ายเนาะ
แมนครับแมน ซึ่งมันก็ดีคนละแบบนะครับแนะนำให้มีไว้ครับผู้ใดมาทั้งตั๊กแตนก็
ครับ
เป็น rare item ครับตรงนี้นะครับ
ครับ
<laughs> จะขยายไปเพื่อตลาดเนื้อเนาะพอมันหนักกว่านะครับ
อ๋อ
ของปีกแดงนี่จะ ผมเท่าที่ผมเบิ่งเนี่ยผมทดลองคือว่า160ตัวต่อกิโลนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเรื่องน้ำหนักอ่ะปีกแดงเล่ามาแล้วก็เราแสบน้ำนะครับมัน
ครับ
จะบ่หยาบแห้งนะครับ
อืม
แต่ว่าของจีนนี่คือดีตรงที่ว่ามันให้มาหลายแล้วก็มันขยายพันธุ์ได้เร็วกินเก่งใหญ่เร็วเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าน้ำหนักเราพันสิ500 ถึง 700ตัวต่อกิโลนะครับ
โอ้หลายกว่ากันเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับผม หลายกว่ากันครับแมน
โอ้ อ่ะนี่แหละครับผู้ใดสนใจอยากจะซื้ออุปกรณ์ไปนะครับไปเลี้ยงนะครับตัวนี้คือชุดที่เราจะพร้อมส่งแม่นบ่ครับนี่อ้าย
แม่นครับไข่กะทิประมาณนี้ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็คือว่าไข่1 ขีดต่อกล่องนะครับ
ครับ
อ้าวออกมาแล้วครับเห็นบ่นี่ตัวนี้ออกแล้วครับนี่คือผมกำลังจะให้เบิ่งว่าถ้าเป็นเม็ดขาวๆเหมือนเม็ดข้าวสารนี่คือเราพร้อมแตกนะครับ
เอ้า อ๋อ ครับ
ทางผู้เงินฟาร์มก็คือว่าผู้เงินฟาร์มจะส่งแค่ไข่ที่พร้อมแตกเท่านั้นให้ลูกค้าหมายถึง ผมจะว่าให้ลูกค้าไปอบไปหยังเองแล้วก็คือว่ามันเพิ่นไป เฮ็ดแล้วมันแบกรับความเครียดหมายถึงว่า พี่น้องเฮาเนี่ยจะโทรมาบอกว่าย่ามใดมันจะออกย่ามใดมันสิ ออกมาตัวที่2ที่3จังซี่นะครับผมเลยว่า
ครับ
อบให้ไปเลยมันก็จะไปฮอดพี่น้องก็คือแตกตัวคือจังซี่แหละครับเต้นน้องๆๆๆเสร็จละตัวนั้น
โอ้มันเป็นโตแล้วเนาะครับเนาะ
ครับมันจะขาวๆมันมีข้าวสารมันก็จะออกเลยนะครับ
แสดงว่าของอ้ายนี่หลังจากเก็บไข่แล้วก็บ่ได้ส่งให้ลูกค้าเลย
บอครับผมจะทำการอบเองก่อนนะครับ
ไปก็รอบ่โดนก็คือเห็นโต
แม่นครับเพื่อให้ชัวร์นะครับว่า
บางเจ้าเอาไปแล้วเปิดฝากล่องก็เต้นเลย
เต้นเลยครับส่วนมากเพื่อนประทับใจนะครับ
เห็นเป็น
90% ของลูกค้าทั่วประเทศเพื่อน ประทับใจนะครับ
อื
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ไม่มือใหม่กันเนาะครับเนาะ
ม ครับ โอ้มื้อนึงเขาส่งหลายปานใดครับอ้ายนี่
มือหนึ่งตอนนี้พี่น้องบ้านเฮาก็สนใจทั่วประเทศเนาะครับ ก็ มันบ่เป็นกระแสหรอกครับผมมองว่ามันเป็นอาชีพใหม่ ที่มันหลายรสชาตินะครับยกตัวอย่างเช่น คือจังบางคนมันไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอยู่เกาหลีเอ่ยหรือว่าอยู่สหรัฐหรือว่าอยู่ไกลบ้านพลัดถิ่นนั่นแหละครับหรือว่ากรุงเทพกรุงไทยเนาะ เพิ่นจะสั่งไปให้ลูกเพิ่นอยู่บ้านนะครับ
ครับ
ผมก็ประทับใจว่า คนอีสานบ้านเฮาไปพลัดถิ่นแต่ว่าเพิ่นเห็นอาชีพตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนว่าให้ลูกหลานที่อยู่บ้านมีอาชีพมีรายได้นะครับมันก็ชื่นใจผู้เฮาแบบรับออเดอร์เนาะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
30-40 กล่องนะครับต่อมื้อชุดนะครับ
โอ้
บางคนก็ 4-5 ชุดนะครับ
ครับ
ครับ
โอ้ถ้ามีปัญหาหรือบ่อยากปรึกษานี่ก็โทรมาหาอ้ายได้เลย
แม่นครับตามเบอร์โทรล่ะครับ
ครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นให้นะครับเด้อ
ครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอ้ายมีหยังจะฝากให้พี่น้องเฮาบ่ครับเลี้ยงตั๊กแตนมันดีจังไดครับอ้าย
ผมขอฝากในเรื่องของเหมือนเดิมแหละครับผมห่วงในเรื่องของว่าเพราะมันเป็นกระแสหรือว่าเป็นยอดนิยมตอนเนี้ย มันจะมีเพจนะครับ ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นหากินของเพิ่นเพิ่นจะเอารูปของผมหรือว่าเอารูปของท่านอื่นเนี่ย ไปสร้างเพจหลักถึงขั้นว่าลงโฆษณายิ่งแอดเลยนะครับซึ่งผมเองผมยังบ่มีปัญญายิ่งแอดนะครับหมายถึงว่าลงโฆษณาเนาะ ก็บ่ได้ว่าแต่ว่าอยากให้พี่น้องนั่นเบิ่งนะครับว่า เพิ่นมีตัวตนบ่ซึ่งคนที่ถูกหลอกไปเนี่ย ก็มันก็เสียดายเนาะเสียดายเงินเสียดายเวลาก็อยากให้เช็คเครดิตดีๆนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะโอนเงินให้เขาก่อนก็แนะนำเป็นขอเก็บปลายทางนะครับ
ครับ
ครับผมก็ห่วงเรื่องนี้ครับ
ครับแต่อย่าลืมโทรมาปรึกษานะครับโดยพูดคุยกันก่อนนะครับเด้อ
ครับผม ครับ
อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นกระแสนะครับ
แม่นครับ ครับ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผู้ใดสนใจก็อย่าลืมติดต่ออ้ายเพิ่นมาได้นะครับเด้อ
ครับ ครับ
ขอบคุณอ้ายครับผม
ครับสวัสดีครับ